ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาวไบเกอร์ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึง รถ ที่มีข่าวมายาวนานแล้วนะครับ ก็คือ ได้ไหม คือตัว Kawasaki นะครับ ที่จะมีการพัฒนาเกี่ยวกับเครื่องยนต์นะ เครื่องยนต์ แต่ตอนนี้ยังเป็นข่าวที่มันยังเงียบอยู่นะครับเพื่อนๆ ก็ไม่แน่ใจว่าทางค่าย มีนโยบายยังไง นะครับที่จะมาต่อกรในคลาสหกร้อยนะครับของทาง Honda ก็จะมี Kawasaki นะฮะเอ้ยไม่ใช่ดิของ Honda ก็จะมี ซี บี และ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์นะครับส่วน ทาง Yamaha ก็เพิ่งเปิดตัวไปหมาดๆก็เป็น อาร์ เจ็ด นะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับ ก็หวังว่าน่าจะเปิดตัวเร็วๆมันคงมีเขาเรียกว่ามีไม้เด็ดของทาง Kawasaki อยู่นะครับ อาจจะเป็นอ่า อาจจะเป็นคล้ายๆกับ แซด เอ็กซ์ สองห้า นะที่เปิดตัวไปนะ เออผมได้ยินข่าวมาคือทางอินโดเขาได้พัฒนา เกี่ยวกับเรื่องของเสื้อสูบนะครับที่เพิ่มปริมาตรกระบอกสูบ ให้ตัว แซด เอ็กซ์ สองห้า กลายเป็น อ่าตัว สามร้อย ซีซี ขึ้นไปนะฮะ ถือว่ามันจะเป็นยังไงเราก็ต้องรอดูนะครับในระยะยาวของทาง อ่าอินโดนะครับที่เขาได้ทำการพัฒนาขึ้นมานะ โอเคนะครับ ผมหวังว่าน่าจะมี อ่าเขาเรียกว่า ความน่าจะเป็นสูงนะที่จะมีการพัฒนาในคลาสรุ่นนี้มาต่อกรกับทางค่ายยามาฮ่าและ Honda นะ ส่วนอีกค่ายหนึ่งของอ่าซูซูกิก็ยังเป็นข่าวที่เงียบสนิทนะฮะ แต่ก็มีเจ็ดครึ่งนะครับตัว จี เอ็กซ์ เจ็ดครึ่งนะฮะ โอเค ก็ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับ โอเคนะครับต้องครับ โอ้โห ปึ๊บ รถค่อนข้างที่จะเยอะนะครับขับระมัดระวัง นะฮะปึ๊บขับตาม Yamaha M Slash นะฮะ M Slash นะครับ อืม บรรยากาศช่วงเย็นก็ ยังเป็น มืดครึ้มนะฮะ มืดครึ้มหรือกูจะอยู่มืดไม่แน่ใจนะเพื่อนๆ เออขับตามพี่เอฟสแลเขานะ เออ ฮ่า แล้วก็ต้องขอขอบคุณ ร้าน เอ็ม พี Speed Shop นะครับที่ สนับสนุนนะครับแล้วก็จะเป็นร้าน บี เค Superbike นะฮะ โอเคที่ให้ความสนับสนุนทางช่องเรานะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่จะสนับสนุนคลิปนะครับหรือว่าสนับสนุนค่าน้ำมันก็โดเนทกันเข้ามาได้นะครับ ก็ เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น อืม พรุ่งนี้ก็เป็นวันศุกร์สัปสัปดาห์ที่สามแล้วเอ้ยสัปดาห์ที่สองนะครับเป็น วันสุดท้ายของสัปดาห์ อ่า อืมใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้โห อืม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  นี่ตั้งค่าโหมดของกล้องเป็น Super View หกสิบ เฟรมนะฮะไม่รู้ว่ามันจะ มองแล้วมันเป็นเร็วๆหรือเปล่านะครับ ก็ปรับ S R I S O ไว้ที่แปดร้อยนะฮะ สำหรับบรรยากาศที่ ค่อนข้างที่จะมีแสงเยอะนะครับ ก็ไม่รู้ว่าน้อยมันเยอะหรือเปล่านะครับก็ ต้องขออภัยเพื่อนนะฮะบางทีก็ เสียงอาจจะไม่ชัดขัดขัดหายนะฮะ ก็ฝากเพื่อนๆคอมเมนต์กันหน่อยนะครับ เชีย โอ้โหทุ่งนา ช่วงนี้ก็เป็นหน้าฤดูกาลแห่งการทำนานะครับก็สองข้างทางก็จะเป็น มีทั้งนาหว่านข้าวนาที่เขา รถดำนาแล้วก็จะมีคนดำนาด้วยนะ บรรยากาศดีดีครับตามภาษาบ้านนอกครับ โว้โว้ อืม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  ตืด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  ตืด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 .